แต่บอกให้รู้ยังไง ว่าหวั่นไหวทุกนาที
ขอบคุณนะคะ
ไม่สนิทใจ ไม่จะมากกว่านี้ไม่ได้จริงๆ
ว่าไงยะแม่ค้า อ้าว นิพัฒน์นี่ นายไม่ไปเฝ้าเมียท้องป่องนายที่บ้านเหรอหึ
นีน่า เกด คุณแพรมาด้วยเหรอ
คุณแพร นั่น ทำเป็นงง นี่น้องแพรน้องสาวของฉัน คนที่จะมั่นกับในพัดแล้วก็โดนยายแอนนาเพื่อนของเธอเนี่ยฉกไปยังไงล่ะ
ไม่เอานานีน่า คุณแพรครับ นี่เมย์ครับ
สวัสดีค่ะคุณเมย์ เสื้อผ้าร้านคุณเนี่ยสวยดีนะคะ
ขอบคุณนะคะคุณแพร ถ้าคุณแพรชอบตัวไหนนะคะ เดี๋ยวเมย์จะลดให้พิเศษเลยค่ะ
โอ้จริงเหรอคะ ดีจังเลยนะคะ
นี่ยายแพรหยุดอยู่นี้นะเรื่องอะไรคะที่ต้องไปอุดหนุนเสื้อผ้าของมันน่ะ
ก็ เสื้อผ้าเขาก็สวยดีนี่คะ อีกอย่าง เขาก็จะลดให้ด้วยอะ
โถเอ้ย ให้ฟรีนะยังต้องคิดดูก่อนเลย
พี่บอกแล้วไงจ๊ะว่ายิมเมเนี่ยเป็นพวกติดกับเยนา มารหัวใจของน้องแพรไงจ๊ะ
ถอยไป อ๋อ เสื้อผ้าพวกนี้เหรอ ตายแล้วนี่ ยี่เม เพิ่งกลับมาได้ไม่กี่วันเนี่ย เอาเวลาที่ไหนอะฮะ ไปทำเสื้อผ้าพวกนี้ฮะ
ก็ช่วงแรกๆก็ต้องเอาผลงานที่เคยดีไซน์ส่งอาจารย์มาขายก่อนอะแล้วตอนเนี้ย ก็เริ่มดีไซน์ใหม่บ้างแล้วอะ
ตายละ นี่เสียดายเนาะ อุตส่าห์ไป take course ที่ลอนดอน ได้มาแค่นี้เองเหรอวิชาเนี่ย โอ้ยแบบนี้นะก็พื้นพื้นเฉยเฉยดูบ้านๆอ่ะไม่มีลูกเล่นอะไรเลย
ก็ความชอบของลูกค้าแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนี่ นี่ก็อาจจะไม่ใช่สไตล์เธอก็ได้นีน่า ขอร้องเถอะนะ ถ้าดูแล้วก็ช่วยเก็บที่เดิมได้ไหมอะ
ทำไมอ่ะ ก็ฉันอยากจะดูแบบเนี้ย อยากจะวางตรงไหนก็วาง จะโยนไงก็ได้ อ๋อ ตายละ ก็ได้นะฉันไม่ทำแบบนี้ก็ได้โอ้ ขอโทษทีนะเมย์ไม่น่าทำแบบนี้ฉันโยนใส่หน้าเธอแทนก็แล้วกัน
นีน่ามันเกินไปแล้วนะ
ฮะทำไมอ่ะ
พัดไม่มีอะไรหรอกก็แค่เพื่อนฝูงหยอกล้อกันเล่นน่ะ
มองทำไม มองหน้าหาเรื่องเหรอ
ฮะพี่นีน่าคะพอเถอะค่ะเรากลับกันดีกว่านะคะขอโทษด้วยนะคะคุณเมย์
นี่ใหญ่แพร ทำไมต้องขอโทษมันด้วยฮะ เราไม่ทำอะไรผิดทำไมอ่ะแกแค่ดูเสื้อผ้าแค่เนี้ยจะวางตรงไหนก็วางจะวางตรงไหนโยนมีปัญหาอะไรเหรอของไม่ได้เสียหายนี่นะเป็นการ
พี่นีน่า
อะไร
พอเถอะค่ะ กลับกันดีกว่านะคะ ขอตัวก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะมาอุดหนุนใหม่ไปกันเถอะค่ะพี่นีน่า
นี่ใหญ่แพร
ขอร้องนะคะ พี่นีน่าแพรขอร้อง พี่นีน่าคะ แล้วเจอกันนะคะพัด
พัด เมย์ว่าคุณแพรเขาดูเป็นคนดีนะ ทำไมนายไม่ชอบเขาอะ
อะไรกันเนี่ยยานาก็พูดแบบนี้คนละ นี่ตกลงทุกคนอยากให้ฉันแต่งงานกับคุณแพรจริงๆเหรอเนี่ย
ก็เมย์พูดจริงๆคุณแพรเขาดูเป็นคนดีแถมหน้าตาก็ยังน่ารักอีกด้วยอะ
ก็ฉันไม่ได้ชอบแบบนี้อ่ะ
คนดีๆน่ารักน่ารักอย่างนี้ไม่ชอบ แล้วอย่างนาย ชอบแบบไหนเหรอ
ชอบแบบไหนเหรอ ผมยาว ตาโต อยู่ใกล้ๆเรารู้สึกมีความสุขอ่ะ อืม ที่สำคัญนะ ต้องเป็นเหมือนเพื่อนที่รู้ใจ แล้วเมย์ล่ะ พอจะรู้จักใครสักคนแบบนั้นไหม
เออคุณณดลคะ
แล้วจอร์ดอ่ะ
แล้วจอร์ดนะคะ
ไม่ได้อยู่กับเธอ
ไม่อยู่ ไม่อยู่ค่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
นี่คุณณดลคุณแน่ใจเหรอว่าเราไม่ต้องโทรหาตำรวจหรือว่าเรียกใครมาช่วยตามหา
นี่เธอยังไม่เข็ดเลยเหรออยากจะโดนแม่ฉันด่าให้หูเปิงอีกแล้วไงเพราะเธอแท้ๆเด็กถึงหายไปก็บอกแล้วให้ดูเด็กดีๆ
โอ้โหนี่ไม่ต้องมาโทษฉันเลยนะคุณนั่นแหละที่เป็นคนบอกว่าจะจับตาดูอย่างดียังไม่ทันข้ามคืนเลยหายไปซะแล้ว
โอเคที่อยากจะพูดอะไรก็พูดนะฉันจะไม่เถียงให้เสียเวลาแล้วโอเคไหม
อุ๊ยมันตกอ่ะ ไม่ว่าอะไรกัน
โอ้โห ลมคันแค่นี้เหรอที่หยิบมา
โอ้ยนี่คุณไม่บ่นสักเรื่องได้ไหมคะก็มันมีอยู่คันเดียวหน้าบ้านอ่ะที่ฉันเป็นคนหยิบมานะเดี๋ยวฉันก็ไม่ให้ใช้ซะเลย
อ่าโอเค ไป
จ้า
นี่ ขอร้องเลยจะตะโกนกรอกหูฉันทำไม ไม่ต้องตะโกนก็ได้ตาก็มีก็ดูเอาก็ได้อะ อะไรอะไรอะไร อะไรมีอะไร ขอโทษเลยฉันฉันไม่ได้ตั้งใจก็เธอเล่นตะโกนมาแบบนั้นฉันก็ตกใจอ่ะ
ฉันก็ยังไม่ได้ว่าอะไรนี่คะ
ไปเถอะ
จอร์จ โอ้ นี่
ฮะ
คุณณดลฉันว่า เราตามหาตำรวจมาช่วยเถอะ
ฉันว่าอย่าเพิ่งเลยหายสักพักเถอะ ตัวเล็กแค่นั้นเองออกไปไม่ได้ไกลแถมค่ารถเขาก็ไม่มี
นี่คุณณดลแต่เราเดินหากันมาจนขาจะหลุดแล้วนะเนี่ยแล้วป่านนี้จะเป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่รู้อ่ะ แล้วถ้า จอร์จหายขึ้นมาจริงๆแล้วฉันจะบอกกับแม่เขาว่ายังไงอ่ะ
อันนายอย่าเพิ่งคิดในแง่ร้ายแบบนั้นได้ไหม หาอีกสักนิดนะ นะไปดูที่ร้านนู้นก่อนไป ใช่ไหมน่ะ
จอร์จค่ะคุณณดล
จอร์จ จอร์จ
จอร์จ
จอร์จ
อ้าวคุณไปตามหาเด็กหรือเปล่าคะเนี่ย
ใช่ครับ
ถ้าใช่ก็ดีเลยค่ะเนี่ยกะว่าฝนหยุดตกแล้วก็เดี๋ยวจะถามว่าบ้านอยู่ไหนจะไปส่งให้ที่บ้านนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
จอร์จครับ
จอร์จ
จอร์จไม่เอานะ
จอร์จ
จอร์จ กลับบ้านกัน
กลับบ้านนะจอร์จ
ก็เจ้าของบ้านไม่อยากให้จอร์จอยู่นี่ครับ
นี่ใครบอกจอร์จล่ะครับ นี่ฉันก็เป็นเจ้าของบ้านคนหนึ่งเหมือนกันนะฉันบอกว่าฉันอยากให้กลับก็ต้องให้กลับสิเข้าใจไหม ฮะ อะไรเอางี้ ถ้าไม่ยอมกลับดีๆเนี่ย สงสัยก็คงต้องมีสินบนกันแล้วล่ะ ถ้าจอร์จยอมกลับบ้านฉันสัญญาว่าจะให้จอร์จเนี่ยซื้อขนมมากเท่าไหร่ก็ได้ที่จอร์จอยากได้ จากร้านนี้ กลับไหม
พูดจริงหรือเปล่าครับ
เอ้า พูดจริงสิ
แล้วขนมนี่รวมของเล่นด้วยหรือเปล่าครับ
ขนมรวมของเล่นด้วยไหมของเล่นเนี่ยมันเป็นอะไรที่กินไม่ได้ไงจอร์จส่วนขนมเนี่ยมันกินได้เข้าใจป่ะมันไม่เหมือนกัน อ่าก็ได้ ทั้งขนมทั้งของเล่นเลยแต่เอาให้มากเท่าที่จอร์จจะถือกลับได้นะ
พูดจริงหรือเปล่าครับ
จริงนับหนึ่งถึงสามไปไหมหนึ่งสอง
นี่ต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่รู้ไหมคะน้องโชคดีมากเลยที่มีคุณพ่อคุณแม่ใจดีขนาดเนี้ย
สามด้วย
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่ค่ะ
แล้วทีนี้คุณ
อ้าวแล้วคุณเป็นใครคะเนี่ย
เฮ้ย
แล้วคุณจะพาเด็กไปไหนอ่ะ
ฮะ
คุณเอาของมาหลอกล่อเด็กไปกับคุณใช่ไหม
อ๋อ
อย่างนี้เดี๋ยวฉันจะโทรหาตำรวจดีกว่า
อ๋อไม่ใช่ครับคือคือคือเราเนี่ยนะครับเป็นเป็นพ่อพ่อกับแม่ของของจอร์จครับคือพอดี อ่าภรรยาผมเขาเขายังสาวอยู่นะครับเขาอายนะครับที่จะบอกทางสังคมนะเข้าใจใช่ไหมครับ
อ๋ออย่างนั้นก็แล้วไปค่ะ
ครับผม
สมัยนี้คนไว้ใจไม่ค่อยได้ต้องขอโทษจริงๆนะคะกลัวว่าเป็นแก๊งลักพาตัวเด็กอะค่ะ
อ๋อไม่ใช่แน่นอนครับผม ขอบคุณมากนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะต้องขอโทษด้วยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ไป ไปครับจอร์จลูกกลับบ้าน
ไปกันเถอะครับคุณพ่อคุณแม่
ขอบคุณค่ะ
มา
ขอบคุณครับ
หมาหมอหมา
นี่คุณณดลคุณอย่าเบียดได้ไหมโอ๊ย
ฮะ
อะไรมันจะลำบากขนาดนี้เนี่ย ฉันบอกว่าอย่าเบียดไง
ฉัน ฉันไม่ได้เบียดเธอเลยนะนี่ตัวฉันเปียกไปครึ่งตัวแล้วเนี่ย
โอ้โหคุณเปียกครึ่งตัวฉันเปียกไปหมดทั้งตัวแล้วเนี่ย โอเค อะ
เอานี่
อยากได้นะใช่ไหมร่มเอาไปเลย
นี่เธอทำอะไรของเธอ นี่เธอทำอะไร
นี่นะจ้าขอพี่น้ำฝนด้วยคนนะคะ
ต้องถามด้วยเหรอฉันก็ตากฝนนะสิ
นี่พี่จอร์จเข้ามาหลบฝนข้างในมา เดี๋ยวไม่สบายหรอกครับ
ไม่เป็นไรนะคุณเด็กเพิ่งกลับมาจากเมืองนอกให้เล่นน้ำฝนบ้างเนาะ
เอ้า
นี่คุณที่พาเด็กเข้ามาไปปล่อยเล่นอย่างนี้ได้ไงเดี๋ยวก็ไม่สบายกันไปใหญ่เร็ว
นี่คุณหัดคิดนอกกรอบบ้างได้ไหมฮะเนี่ยไม่ต้องใช้แล้วร่มอ่ะ
เธอทำอะไรของเธอฮะ
ตากฝนด้วยกัน แล้วมาตากฝน
มันเปียกรู้ไหม
ไม่เป็นไรหรอกนะแล้วอยู่ใต้ฟ้าจะกลัวอะไรกับฝนล่ะ
พี่พี่จอร์จ หลบฝนไป แล้วพี่จอร์จหลบฝนมา
เอาอ่ะ
พี่จอร์ดมา
นี่
นี่นะนี่นะนี่
อยู่กับเธอที่ไร มันมีอะไร ไม่เหมือนเดิมข้างในใจ ใช่ไหมคือเธอใช่ไหมที่รักฉันจริงๆ ฉันเคยมีคำถาม สุดท้ายแล้วฉันจะลงเอยที่ใคร รักแท้
ตั้งแต่ฉันเกิดมาเนี่ยฉันยังไม่เคยเห็นพี่โดนเล่นกับเด็กอย่างวันนี้เลย
อยู่ไหน
ดูรูปอะไรวะ พี่คิดอะไรกับพี่นะหรือเปล่าครับ
เธอใช่ไหม ที่เป็นตัวจริง